กินไม่ถูก
<laughs>
ไม่รู้ไอ้พ่อย่างก็วันละหกฟอง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ถ้านั่งกินคนเดียวก็จะได้5
อร่อยค่ะ
วัน
ดังๆสิ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ กินอะไรคะ
อันนี้นั่นเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
มันบอก
ข้าวเหนียวอะไรคะ
ไม่รู้แต่เพิ่มให้
ข้าวเหนียวไก่ค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ค่ะ
เนื้อใช่ไหม
ชอบไหมคะ
แบบ
เนื้อ
ค่ะ
บางมาก
ชอบค่ะโอ้ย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 
เอ้ย
ตาปือเนี่ย
โอ้ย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 
ค่ำมาตาปือดึกๆตาสว่าง
อื ม อืม
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ชิ้นใหญ่
ชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ อากิอันไหนกินไหนกินไก่กับกินหมูให้อาป้าดูหน่อยนะคะ อือหืออากาศเลยนะคะกัดโชว์กัดโชว์
ได้อยู่
ได้อยู่กัดโชว์สิคะไหนกัดโชว์สิ กัดโชว์สิคะ
ได้
<laughs> กล้าเปล่ากล้ากัดโชว์เปล่า
จะ นี่ใจ
กัดโชว์เปล่านี่ไง อือหือดูนี่อือหือ นี่ไง นี่ไงคะ
หมู
โอ้โหอร่อยไหมคะ
ใหญ่
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
เคี้ยวดีๆนะคะ
ค่อยๆเคี้ยวลูกค่อยๆเคี้ยว
อืมอืมอืม
อือหื
yummy yummy
อ
แม่กินกับ
ธรรมดาซะที่ไหน
ขนมปังกับไข่
งำอีกงำ
ไม่เอานม
อือหื
ไม่ได้
อ
คือ4 โมง มานั่ง
อือหือโอ้โห
จะ
ใจ
ไก่ ไก่ อือหือ
อืมอร่อยไหมคะ
อือหือ
เอา
วิจิกินน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
ไม่เอา
เอาดูย่า
น่าอร่อยจังเลย
หนูทำย่าอยู่
วิจิ
นูนูนูแบบว่าอะไร
วิจิวิจิ วิจิ วิจิอือหืออือหือ
อืม
อือหืออือหือ
อืม โอ้ยใจเย็นๆลูก
โอ้โห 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 ค่อยๆลูกค่อยๆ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 เก็บไว้กินข้าวเหนียวหน่อยเหรอคะกินข้าวเหนียวอร่อยนะ
อืมหมุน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  หมุน
ที่ไหนเลย
อือ
เอาข้างนู้นดีกว่าเอาข้างนู้นเอาข้างนู้น
อะไรนะ อือหือ